Let's celebrate. God made it for. Let's dance to the music. The seven strings. God made it for. Let's dance. Let's celebrate. God made it for.
วันนี้มาตี้ห้านะ มาพวกซีโอแล้วก็ต๋องนะ สามคนอีกคนนึงเอาเชิญแชทโลกมานะครับ มาดูกันแล้วกันนะ น่าจะมันนะครับสำหรับตานี้นะแข่งๆทั้งนั้น
ดูนะครับว่าระหว่างไฮยาเตะกับเอลสูใครมันจะโหดกว่ากัน
เฮ้ย กูเล่นฮายา
ไฮยาเตะเหรอมึงเล่นมึงเล่น
กูเล่น เล่นฮายา
Lorion
เล่นฮายาห้าร้อย แข่งโป๊ก
มึงเล่นฮายาห้าร้อย เออผมว่าเราอาสาสักสามอันได้ไหมวะมีผลอะไรไหม
มีดิเฮีย มีผลมึงจะโดน report แน่
มีผลต่อทีม มีมีผลต่อทีมเอง ไอ้เหี้ยมันหนาเกิน ก็มันหนาเกินไอ้เหี้ย
จริง
โอ้ไฮยาเตะไฮยาเตะไฮยาเตะเห็นหน้าแล้วนะจ๊ะ ดูนะครับดูนะครับนี่คือการซูมเรามันเปิดมาก่อน
ไอ้บวกได้นะบวกได้นะ
อ่าซูมมันไม่เป็นไรรอเราใจเย็นเราใจเย็น
ไอ้สัตว์สัตว์วันเดอร์วันเดอร์
เงียบ อุ้ยโอ้โหว่าวไปหนึ่งนัดครับ พยาเคลียร์เร็วนะครับพยาหายนะพยาหายพยาน่าลงไปแจมกลาง ไม่ไม่มันน่าไปลากแดงว่ะฮายาน่าไปลากแดง
คนละครึ่งหลอดคนละครึ่งหลอดคนละครึ่งหลอดแรงกลางคนละครึ่งหลอด
ครับแดงเข้าฟ้าเอาเลย
พยาหายนะพยาหายอ่าหายาลงกลาง
อยู่กลางอยู่กลางอยู่กลาง
เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ เจ็บนะ
เอาครับตอนนี้จังหวะนี้เราเติมเพื่อนครับ
เฮ้ย เฮ้ย
เออ
โทษโทษ
เล็กกูมาเล็ก
เจ็บนะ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 ไอ้สัตว์
ปีเล็กโอ้ทาร่าไอ้เหี้ยเจ็บทาร่าเจ็บกึ๊บทาร่าเจ็บกึ๊บเล็กกระตุกปึ๊กไปโดน
โดนโดนกูเกือบตาย สองทีสองสองที
ไม่มีตูมไม่มีตูม ไม่มีแท็บด้วยกูว่าจะวางให้มึงหน่อย นี่ทาร่ามันมันไม่กลับเหรอวะนะ
เกือบเกือบตายนะทีเดียวนะ กลางทีนึงกลางทีนึงก็
ไอ้แต่มันต้องมันต้องอยู่กลางเชื่อกูไหม กูว่าในป่านั้นแน่เลย
เออดึงมั่วดึงมั่ว
ดึงมั่วดึงมั่วดึงมั่วต่อต่อแต่เล็กต่อดีเล็กไอ้เหี้ยหนีแล้วนะไอ้เล็กต่อดีเล็ก
ตอดอะไรกลับบ้านก่อนกูกลับบ้านก่อนไม่ไหวแล้ว
เล็กเนี่ย โอ้ไม่แตกไม่แตก โอ้โหไอ้เหี้ยซิกแซก
ก็เฮียยิงลมชมวิวไอสัตว์แม่งมาจากฮ่องกงเฮียมึงมาจากที่ไหนมึงกลับไปที่นั่นเลยเนี่ยไอ้เฮีย
หาย ถ้าถ้าตัวมันก็ไม่ตายกูเล่นกูเล่นจนกูรู้แล้วมันไม่ตายแล้ว
เอาได้นะสวนกลับได้อย่างนี้ตาย
อะไรมึง อะไรมึง อะไร
เปี่ยว
ตาย
มึง
เปี่ยว
อะไรมึงไฮยาเตะ หรือทาร่ามา
เดี๋ยวออกตัดเลือดชิ้นแรกก่อนฝั่งมันดูดเลือดเยอะชิบหาย
บ้านกับบ้าน เอาอะไรเอามังกรเอาดักเตอร์
เอากินคองเรือ
มองก็โซนเลยโซนเลยโซนเลยเดี๋ยวไป
เอาคนดีกว่าเอาคนดีกว่า
เฮ้ยเล็กทาร่าเจ็บเล็กทาร่าขึ้นหลอดเล็กทาร่าขึ้นหลอด
ไอ้เหี้ยยก
เล่โดน
ยกอย่างนี้ไอ้สัตว์ยกอย่างนี้ไอ้เหี้ย
สวย
ยกอย่างนี้
ปึ่งหน้าโอ้โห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 อันนี้รอเลยนะเมื่อกี้กดง้างฟิกเกอร์รอเลยนะไปเชียร์ดิโป้ตีคิงคองก่อน
ถามแล้วเอาคลองแล้วตีคลอง
วันเดอร์มันมานะ
อันนี้พี่เด็ด
โอเคของแตก
ถอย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 ไม่บวกไม่บวก
เกาะเหรอ
เดี๋ยวเคลียร์บนหนึ่ง
ลงล่างไอ้ตอนเคลียร์บนไปก่อน
เอาเกาะไหม ของโรมอะ
มันนอซิกแซกไอ้เหี้ยไฮเตะไอ้เหี้ยเลิกลาก
ลองล้างลองล้างเลยผมลง
ไฮเตะเลิกลากแล้วดูดิเลิกลากไอ้เหี้ยวิ่งวิ่งพลาดเลย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอ้โอเมนจะแตก
ฝั่งมันบุกหนักแล้ว
เออดิ้นพลาดเลยไฮเตะเจ็บนะ ไฮเตะดิ้นพลาดเนี่ยเล็กดูด้วยแต่ชื่อไฮเตะไอ้สัตว์เอ้ยแม่งเสียวเสียวไส้กลับดีกว่าไม่เสี่ยง
เอาได้นะเนี่ยเอาได้นะเนี่ย
เอาเลยเหรอ
ก็มีก็มาสนปะล่ะก็มาสนปะล่ะไอสัตว์เก๋าอะไรเหี้ยเ
เย็นเย็น
โอ้โหว่าจะไม่กลับอยู่แล้วนะเมื่อกี้เนี่ย
ก๋าอะไรสัตว์ อือหือไอ้เหี้ย
กดกด
มันเขานี่
recovery เสร็จเก็บเลือดตรงป้อมแม่งได้ได้ไฮเตะเลยพี่
ถอยมานาหมด
แต่เราเลือกที่จะถอยเนี่ยเพราะเราไม่เสี่ยง ไฮเตะหาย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 
ทาร่าเปรี้ยวตั้งแต่ต้นเกมใจเย็น
เอาเล็ก
เอาเอาเลยเอาเลยเอาเลย
เดี๋ยวนอน
เอาไปก่อนเอาไปก่อนเลย
โอเคโอเคโอเค
โอเคครับมังกรเล็กใกล้เกิดเรามาวางแท็กตรงนี้นะครับ
ทาร่าขึ้นไป
บรึ๊บ เปิดกล้องเราเลย
ทาร่าขึ้นไปทาร่าขึ้นไป
ไฮเตะเจ็บอยู่
สูบสูบสูบไป
อุ้ยไอ้เหี้ยยิงเฉียวหน้าได้ไงวะ
ทาร่าทาร่าเดี๋ยว
อืมไฮเตะ
เยอะเล็ก
วันเดอร์ครึ่งหลอด
ครึ่งหลอด
อยู่นะ
บนห้าวิเมียนติ
ไฮเตะไอ้นี่คุณได้ปิดไปแล้ว
สามสอง
รีบเลยไหม
สวนอยู่สวนอยู่
หนึ่ง
เอาเลย
ไอสัตว์เอาให้หมดเอาให้หมดดิเอาให้หมดดิไอ้เหี้ยเอาให้หมดดิไอสัตว์ยกไปอย่างนี้อีกไอ้เหี้ยให้ร้องไอ้เหี้ย
เอาแตก
ให้ร้องเรียกอากงให้ร้องเรียกอากง
ไฮเตะมันหนีกราฟแล้วโดนกูไป
เฮ้ยวันเดอร์มาวันเดอร์มาเนี่
วัน
วันเดอร์วันเดอร์วันเดอร์
ยวันเดอร์เนี่ย อะไรวะ
วันเดอร์มันได้แค่มอง
ได้แต่มอง
ไปพี่ประกันบนเลยประกันบนเลยไปบนเลยบนเลย
มานาหมดมานาหมดมานาหมดกลับบ้านก่อน
พี่ บนเลย
ล่างไม่ไหวแล้วใจเย็นแป๊บนึงนะ
อุตส่าห์ล้างจานให้เขา
เดี๋ยวลงไปช่วยเดี๋ยวลงไปช่วย
ให้ยาเตะเอาไปหนึ่งจึงมึงไม่ต้องเลิกลากมึงไม่ต้องเลิกลากไอ้ทาร่ามองกูที่ทาร่าขอร้องขอร้อง
บอกแล้วนี่ดูเอลสู
เดี๋ยวนวดครับ
มาจาก
ที่ไม่รู้ที่
เราเรา
สิงคโปร์นู่น
ที่มากูที่มากู
ต้องนวดครับเราต้องนวด
เออมาจากฮ่องกงเฮียตอนแรกบอกมาจากฮ่องกง
ไม่ยิงครับทาร่าถ้าทาร่าเราเราลองเก็บเก็บเก็บกระสุนนะครับถ้าเจอทาร่าเก็บกระสุนเรายิงธรรมดาพอ
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
โอเค
เรียนแบบ
มันมันมันเคลียร์แท็บไปครับ
เฮ้ยได้นะ
เอา แตกแตกแตกเฮ้ย
เตี้ยโอ้โหโดนทาร่าครับ
เดี๋ยว
ทาร่ามันปิดป้อมครับทาร่าปิดป้อม
เฮ้ยฟาได้อีกนะฟาได้อีกนะฟาได้อีกนะมาฟาดิมาฟาดิมาฟาดิ
เรียบร้อยดิเรียบร้อยดิ เอาเลยเอาเลยเดี๋ยวเดี๋ยวดันป้อมให้
โอเคมันเสียคลิปแล้วคลิปเสียไปแล้ว
ต้องยื้อก่อนต้องยื้อก่อน
อือหือทาร่ายื้อไม่ไหวว่ะ
ต้องเรียกป้อมมาเนี่ยป้อมมาเนี่ย
มันมันไอ้นี่ว่ะบนมันน่าจะแตกว่ะ
สวย
บนน่า
เรียกป้อมเรียก
สวยสวย
จะแตกแล้ว
ป้อมเรียกป้อม
ไม่เป็นไรได้ล่างอยู่ ได้หรือเปล่า
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เรียกไปทำที่หมดที่หมด
ไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรครึ่งหลอด <laughs>
ไอ้ปิดปิดไฮเตะได้ปะไฮเตะแม่งเจ็บนะเว้ยไฮเตะทีเดียวครึ่งหลอดไฮเตะครึ่งหลอด
ได้ อ่ะซุปไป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 
มัน skill สองได้ไปแล้ว ทุบเราปะ
ซุปเราเลย
อุ้ยอุ้ยกดเร็วแล้วได้เลย
แม่ง
ไป ทุบลงล่างทุบ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยวันเดอร์มาวันเดอร์มา
ไปก่อนเลย
เฮ้ยต้องกลับไปเล่นกลางกลับไปกลางกลางว่ะมันมันมันต้องมีตัวมากลางกลางตัวหนึ่งแน่คอยดู
ใจเย็นใจเย็น
ข้างบนไม่เอาแล้วนะ
โอเมนไปกลางโอเมน
ลงล่างแล้วสลับเรือ
ไอ้เหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งว่าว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 โอเมนมันว่าวเล็กมันว่าวหมดแล้วมันหมดแล้วกูเห็นอยู่กูเล่นแล้วกูรู้กู
โอเมนกลางแล้วก่อนนะ
มาดิมาดิมาดิอ่ะก็ไม่ตีกลางเขาไม่ตีกลาง
เล่นโอเมนกูรู้เอ้ยกูรู้ ไม่ตีให้วันเดอร์มาเติมเตะหน้าหนึ่งทีทาร่ากูลงล่างแล้ว
ต่อต่อไปก่อนต่อต่อไปก่อน เออลงล่างมา ทาร่าอยู่เอาขวา
ซุบซุบเปิดมังกรซุบ
ระวัง
เมื่อกี้มันห้านาที
ก่อนมังกรไปไปดักเรียซุบ
มัน
ไปไปไล่พุ่มก็ได้ซุบผมตีคนเดียวครับ โซนพุ่มเลยโซนพุ่มเลย
มาทาร่ามายืนกักตรงนี้เหมือนเดี๋ยวคลิประยะไกลก็ได้ถ้าไม่ได้เดี๋ยวถอย โอเคเชียร์คลิปออกมาแล้ว
เอ้ยเหลือกูคนเดียวเนี่ย
อ้าวยิ่งให้ยาตุ
ไอ้กูคงเติมไม่ได้แล้วกลับไปกลางกลางแล้วปล่อยล่างกลางกลางเลยกูแรกเลยเฮียเอาล่างแรกกลางแล้วกัน
ตายหมดแล้ว
ไปกลางแรกล่าง
ยิงไปหมดแล้ว กลางได้มันจะตายนะ
กลางกลางกลางต้อง
ได้ไปได้ไปล่างก่อน
เปิดได้เลยเปิดได้เลยสองตัว
วันเดอร์เจ็บปึ๊บวันเดอร์ทีเดียว กูต้องมาปล่อยล่างกูอยู่ล่างกูตาย วันเดอร์ไม่หายไปไหนไม่รู้
แข็งเกิน
เมื่อกี้โอ้โหเมื่อกี้
อ้าวพี่กินก็ถอนไปบัญชีพี่นะ
สมกึกสมกัก
จ้าได้ได้ถอนแล้วเหรอ
มันคงไม่ขึ้นละกินได้ตอนแรกถึงแล้วร้อยเหลือร้อยหนึ่ง
ตอนนี้เหลืออะไร
แล้วก็ได้สองร้อยคงคงได้แค่นี้แหละก็ถอนสองร้อยไปแหละ ถอนไป
เฮ้ยบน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 ไปคนนึงดิ
กำลังไปกำลังไป
อีอาโอ
ปิดเลยปิดเลยโอ้โหแตกแล้วไอ้
ความแตกได้
เป็นอะไรไหมเนาะ
เฮ้ยมันปิ๊กว่ะ
ที่ไม่หัวเกิน
แม่งป่าเลย
กลับไปกลางกลางกลับไปกลางกลาง
เนี่ย
ตูเรนทีเดียวไอ้เล็กตูเรนทีเดียว ไม่ถึงโอ้ยทาร่าบังไอ้หวยทั้งตีนกูเล็งไว้แล้วนะ
เอ้ยซุปไปอยู่ซุปไปอยู่ซุปได้อยู่เฮ้ยตุเรนทีเดียว
กำลังเติมกำลังเติม บอกแล้วมันทีเดียวจริง
สวย
โอ้ยหมดแล้ววะ
หมดแล้วถอยมามันก็หมดเหมือนกัน แต่เลือดมันเยอะอยู่เฮียเราหมดเลือดไม่มีมันหมดแต่เลือดมันเยอะอยู่ เดี๋ยวช่วยได้นะช่วยได้นะบัฟฟ้าเนี่ย
เฮ้ยเนี่ยเนี่ยทาร่ามันหมดอันติไปแล้วนะทาร่าหมดอันติไปแล้วนะแตก
หมดหมดหมด ลบ ว้าย
สวยสวยสวยโอ้โหชิบหายแล้ว
เปิดกล้อง
ตีกลาง
ล่างแหก
โอ้
ตีกลางไปดิ
แล้วแหก
โหโดนไอ้เหี้ยโดนโดนแต่มันไม่ตายเฮ้ยโดนแต่มันไม่ตายเมื่อกี้เนี่ยไอ้ไอ้วันเดอร์
ตีกลางไปดิ
โอเมนดี้โอเมนดี้เล็กนวดอยู่เล็กนวดอยู่เออ
ไปเลยไปเลยเดี๋ยวกันฮะ
กลางดิดิตอง
ไปแล้วเฮ้ยกูถอยแล้วถอยแล้วไอ้เหี้ยเลือกกูโลเฮ้ยเลือกกูโลมากเลยเหี้ยมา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 
อืม
กำลังไปกำลังไป
มันจะโลอะไรอะจังหวะนี้มันจะกูกันสุดชีวิต
นี่ไฮเตะมาไฮเตะมาเนี่ยไฮเตะมาไอ้เล็กไฮเตะมาไอ้เนี่ย
โอ้โหนะ
ให้เตะให้เตะแล้ววะ
ไฮเตะกูรู้จักอยู่เว้ยมันรู้จัก
สติกเกอร์ไง
Lorion หรือเปล่ากูรู้จักอยู่ไฮเตะ
มังกรนะมังกรนะ
อือหูว่าวไปที
ใจเย็นนะตอง
ไม่กลับแล้วกูไม่กลับแล้ว กูเราไปช่วยตีมังกร
ดวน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  ถอยเลยได้แล้วถอยมันก่อนเอา skill เราหมด
ฟ้าตีฟ้าเลยต้อง
ล่างล่างไม่เอานะมันลงมาปิด
ได้ตีไม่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 ได้
ต้องถอย
เฮ้ยฮายาเจ็บฮายาเจ็บมากฮายาเจ็บมากฮายาเจ็บมาก โอ้โหไอ้เหี้ยกระสุนว่าวไอ้เหี้ย
ตบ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 เอาละตบ
ฮายาเจ็บจึ๊บฮายาเจ็บจึ๊บ โอ้ยไอ้เหี้ยนาทีเดียวไปช้า
ซัดไปเลยเออไม่ถอยก็ซัดไปเลย
ฮะ
เฮ้ยช่วยช่วยก่อนดิช่วยเดอร์เอาเดอร์ก่อนดิช่วยซิปก่อนไอ้ต่องมาตีดิเดี๋ยวต่องยืนตีธรรมดาดิ
ไม่ได้
ได้ละได้ละ
ได้ได้ได้
กูเนี่ยกูโดนเนี่ยกูโดนหลัง
โดนได้ไงไอ้เหี้ยดูพวกเขาไม่ทิ้งมึงมึงก็อย่าทิ้งพวกเนี่ยไอ้เหี้ย
กลัว
พวกเขาไม่ทิ้งแล้วอ่ะ
กูเหี้ยกลับกูกูกลับแล้วนี่กูกลับจริงแล้ว
ไอ้สัตว์กูไอ้มานี่
ตัวเองเหรอ
กูกลับจริงแล้ว
คุยเจ็บนะกูเจ็บนะ
แล้วในท้องมันมีกี่ตัว อ้าวมันไม่ได้มีหลายตัวเหรอ
ไอ้เหี้ยรู้จักว่าของจริงก็รู้จักของจริงว่า
ไป
นึกว่ามันมีหลายตัว
ก็ธรรมดานะเพื่อนๆใจเย็นๆนี่ ไอ้เหี้ยแอคเลยสัตว์สี่หนึ่งห้า
แล้วเวลาจะทำดี
เอ้ยเหี้ยมันจะเกี่ยวกูมันจะเกี่ยวกูมันจะเกี่ยวกู
ไอ้เหี้ยตีไฟโดยรวมกูว่าเก้าอ่ะดิอะ
อืม
เฮ้ย ได้เรื่องอยู่ได้เรื่องอยู่ใจเย็น
วาวาให้ดูหน่อยดิ
ขอชนะพอไอ้เหี้ยใครเอ็มก็เอ็มเถอะ ไม่ต้องแย่งกัน
เอาขวาเอาละ
ไม่
ไอ้ไปช่วยริปโป้นะ
เด้งดึงไว้ดิเฮีย
ไปช่วยริปโป้นะกูไปช่วยริปโป้นะ
ผมมีอย่างงี้
กูช่วยริปโป้นะ
ลิโป้โหเจอวันเดอ
ช่วยริป
มา
ร์สบาย
โป้อยู่นะ
มาก็ได้แตกอยู่แตก
สบายสบาย
โอ้โหเสียมังกรฟรีเลยพันนิดภาพเมื่อกี้
โอ้
ลงหัวฮีโร่
เฮ้ย
ลงทีม
เอาเดี๋ยวยิงไปเรื่อยเฮียมันอันติไปแล้วอะอันติไปแล้วอะเพื่อน
เฮ้ยพาร่าดิเฮียมึงไงกูกูแรงนะกูแรงกูกูแรงนะกูแรงนะกูแรงเล็กล้าสินะ
เออ อารัดคุยอะไรมึงรู้ป่ะไอ้ที่แรงนะมันกูนะของกูนะไอ้ที่มันแรงนะ
กูกูของกูมึงมั่วของกูไอ้เหี้ยมั่วแล้วไอ้สัส เปิดกล้องเปิดกล้องเปิดกล้อง เป๊ะหนึ่งทีไม่โดนตะโกนไว้ก่อนแต่ตีไม่โดนตะโกนไว้ก่อนไอ้เหี้ยขากูดีเหี้ยขาเข้าไปทีงงไอ้สัตว์งง
อ้าว รอแล้วรอแล้วรอแล้ว
งงเหี้ยตายตายตายเหี้ยตาย ไอ้เหี้ยจะกูโยกโยกก็ชอบช้ำ
เฮ้ยเสียงเบา
เฮ้ยขวาได้ขวาได้ขวาได้ครับไปเลยไปเลยเดี๋ยวชี้เคียวไป
บนบนตีบนแน่
พีทอะ น้ำตา
เดี๋ยวกลับไปเคลียร์กลางก่อน
ควงแล้วยิงควงแล้วยิงควงแล้วยิงงงไอ้เหี้ยวันเดอร์งงไอ้สัตว์งงไอ้เหี้ยกูยังงงเลยกูรอดมาได้ไง
กูยกได้นะยกกลางได้นะยกกลางได้นะตีกลางครึ่งหลอดดิ
มากูมากูมา ยิงวันเดอร์ไอ้สัตว์วันเดอร์จี๊เจ็บเจ็บเจ็บ
ข้าวเที่ยงวะ
เย็นเอ้ยหมด
เจ็บ
ถ้านอนถ้านอนเร็ว
เรื่อง
เจ็บไอ้เจ็บ
แล้วเดี๋ยวมันจะตื่นไหวแล้วเดี๋ยวเราจะง่วง
ไอ้เตะไอ้เตะตายไอ้เตะตายไอ้เตะตายตาล่าตายไหม
ก็เลยต้องนอนดึกๆแล้วเดี๋ยวค่อยนอน
เฮ้ยใครอมกูเข้ามาในนี้ว่าพากูออกไปด้วย
อุ้ยไอ้เหี้ยโชคดีโชคดีครับ
ต่องต่อได้ต่องต่อได้แต่คนอย่างกูอะ
ไปแล้ว
คนอย่างกูไม่ถอย
ได้ดิได้ดิอ่ะได้ดิเพื่อนได้ดิคนอย่างกูก็ไม่ถอยอ่ะ
แม่ยังไม่หลับแม่บอกว่าน้องเพิ่งกลับ
ผมไม่ถอยกูไม่ถอยไอ้เหี้ยว่าวทีไอ้สัตว์ดูเรื่องไว้ดูเรื่อง
ก็ไปค่อย
มาที่ไอ้ที่กูว่าวทีว่าวว่าวว่าว
คุยมาดิเฮียมาดิกูก็ไม่กลัวหรอกไอ้สัตว์มาดิสองตีไปดิตีไปดิดูดิดูดิดูดิโถไอ้เฮียแม่ง
โอ้ยมาดิสัตว์มาดิสัตว์มาดิไอ้สัตว์ หนึ่งสองสามเหี้ยตรงนี้เตี้ยงไอ้เหี้ยไม่โดนไอ้เหี้ยถอยแต่ไอ้เหี้ยทุเรศนี่มันเรื่องทันเดอร์ไปกูจ้องนะ
ตูเลงครึ่งหลอดนะตูเลงครึ่งหลอดนะดูเลือดเท่ากันนะเลือดเท่ากันนะไม่ไม่
เอาป่ะไอ้สัตว์เอาป่ะเอาดิดิมาสองมาสัตว์มาสองมาดิไอ้เหี้ยมาดิไอ้เหี้ยมาดิไอ้ชัดดาวไอ้เหี้ยชัดดาว
มาสองไอ้เฮียมันมาสี่ไอ้สัตว์ถอยดีกว่า
ไอ้เหี้ยเป็นแบบชัดดาวไอ้สัตว์เซียนเซียนอ่าเซียนลากกระโดดมาดิเหี้ยกระโดดมากระโดดเข้ามาไอ้สัตว์กระโดดเข้ามา ไอ้สัตว์กระโดดเข้ามาดิบอกมึงกระโดดเข้ามา เปี้ยงเหี้ยโดนโดนเมโดนเมไอ้เหี้ยสารากระโดดมาแล้วไอ้เหี้ยไอ้สัตว์โดด
อืม มันจะดูกูมันจะเล่นกู
เฮ้ยไอ้เหี้ยนี่ขัง ยิงอยู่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 ได้ได้หนึ่งได้หนึ่งได้หนึ่งได้หมดได้หมดได้หมดเรียบร้อยมัวแล้วมัว
สวยจัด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 
นิ่มขนาดนี้เนี่ยมันคนหรือขี้กันวะ
มัวแล้วเหี้ยมัวแล้วมัวแล้วมัวแล้ว
สวยสวย
มัวแล้วจบแล้วไอ้เหี้ยจบแล้วจบแล้วไอ้เหี้ย
ไปไม่เอานะ double kill ไม่เอานะชิบหายแล้วช็อตกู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 เท่านั้น โอ้ยเจ็บนะไอ้เหี้ยแม่ง ลุยเลยลุยเลยจบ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 เลย
เปียเป็นไงกูโยกกูโยกหลอกกูจะ โยกหลอกกูเลยสัตว์เจ็บนะเจ็บนะไอ้สัตว์เจ็บนะเจ็บนะเจ็บนะ
จบจบ
เจ็บนะเจ็บนะขอร้องไอ้สัตว์เจ็บนะ ไอ้สัตว์ไปแล้วป้อมแล้วไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยอยากได้
พอลงไปสนแล้วไหม
เอ็ม วี พี อะไรกันเนี่ยไปทุกสัตว์ ไปทุกอย่าง
อ่าฝากติดตามช่องด้วยนะครับวันนี้มาตี้ห้านะซีโอมาหมดนะครับแล้วก็ต่องด้วยอีกคนหนึ่งนะไม่รู้ใครได้
ขอบคุณนะครับขอบคุณมากนะครับ
M อ่ะ
โอ้คลิปนี้ไวมากคลิปนี้จบไวมาก
ให้ค่อยให้กินนะ
ไม่รู้ใครได้ M อ่ะ
โอ้โหได้ที่สาม
โอ้โหอะไรวะได้ที่สองวะใครได้ที่หนึ่งวะเนี่ย
เออที่สามได้เหรียญไอ้เล็กไอ้เหี้ยได้ที่หนึ่ง
อ้าวไอ้เหี้ย สมาเทพ Lorion นะเว้ยโอ้ยคะแนนเท่ากันคะแนนเท่าป่าคะแนนเท่าป่าคะแนนเท่าโออยู่
ไอ้เหี้ยตัวสุดท้ายกูครับ ตัวสุดท้ายดิ
มันนะครับสำหรับตานี้นะ
ขอบคุณมากครับทุกคน